สวัสดีครับ จิปาถะมีเรื่องราวที่จะเล่าสู่คุณผู้ฟังนะครับ สี่วิธีที่สอนลูกให้รวย การที่ลูกจะเป็นคนรวยได้นั้น เราก็ต้องปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆครับ และก็การให้คำแนะนำที่ถูกต้องที่ดีนั้นก็จะทำให้ลูกนั้นเดินทางถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น ถามว่าการเป็นคนรวยมันดีไหม คำตอบก็คือดีครับ เพราะว่ามันมีเงินใช้ ไม่ขัดสนดีกว่าคนจนนะครับ ผมมีแนวคิดในการที่จะสอนให้ลูกเป็นคนรวยได้ดังนี้ครับ วิธีการข้อที่หนึ่งก็คือ สอนให้ลูกเป็นเจ้าของกิจการ คนไทยโบราณนั้นมีแต่สอนว่าเรียนเก่งๆเข้านะลูก เมื่อเรียนจบแล้วเจ้าจะได้เป็นเจ้าคนนายคนครับ เช่นเป็นทหารตำรวจเป็นครูเป็นนายอำเภอเป็นต้น และผมก็ไม่เห็นว่าบุคคลเหล่านั้นจะร่ำรวยนะครับ ดังนั้นประเทศอิสราเอลเขาจะสอนให้ลูกหลานเยาวชนเขาคิดเป็นเจ้าของกิจการตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ประการที่สองก็คือเปิดบัญชีซื้อหุ้นให้แก่ลูก ลองให้ลูกอลองให้ลูกซื้อเองสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อแม่ก็พาซื้อครับพ่อแม่จะต้องเลือกหุ้นตัวที่มั่นคงเรื่องการลงทุนในหุ้นนี้โรงเรียนก็ไม่ได้สอนนะครับ เขาไม่ได้สอนเลย เพราะฉะนั้นพ่อแม่สอนลูกๆแล้วจะทำให้ลูกคุ้นเคยในการซื้อหุ้นอีกต่อไปนะครับ คราวนี้ประการที่สามนะครับ สอนคำศัพท์เฉพาะคำศัพท์ด้านเศรษฐศาสตร์เรื่องการเงินคำง่ายๆครับ อย่างเช่นคำว่าดอกเบี้ย คำว่าเงินเฟ้อ คำว่าเทรด คำว่าสตรีมมิ่ง คำว่า cut loss คำว่าแนวรับแนวต้าน คำเหล่านี้ไม่ยากนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ขอให้เปิดดูใน Google แล้วค่อยๆทำไปก็จะเข้า ประการที่สี่ก็คือ พ่อแม่ต้องทำจากข้อหนึ่งถึงข้อสาม ข้อหนึ่งก็คือสอนลูกให้เป็นเจ้าของกิจการ ข้อสองก็คือเปิดบัญชีซื้อหุ้นให้ลูกดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ลูกก็เริ่มทำไปด้วย ข้อสามก็คือสอนคำศัพท์เฉพาะง่ายๆให้กับลูกๆของตนเองนะครับในกรณีนั้นจากข้อหนึ่งถึงข้อสามนั้นก็ต้องทำให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่าง จึงจะถือว่าลูกก็จะได้ทำตามนะครับ ก็มาถึงบทสรุปเลยครับบางทีเราพูดแต่ปากลูกก็อาจจะยังไม่เห็นตัวอย่างในการลงทุน แต่ถ้าเราสอนให้ลูกทำแล้วก็ได้กำไรขึ้นมา เขาก็จะมีความภาคภูมิใจที่จะได้เอากำไรนั้นออกมา เมื่อเขาคุ้นเคยกับการลงทุนในประเทศแล้วโอกาสต่อไปแหละครับ เขาก็จะเลิกลงทุนในต่างประเทศ ผลตอบแทนที่ได้ก็จะคุ้มค่า ลูกก็จะถึงลูกจะมีงานประจำก็ทำไป ถ้าได้เงินก็เอามาลงทุนในหุ้นต่อไปครับ เรื่องราวดีๆเช่นนี้จิปาถะจะได้นำเสนอสู่ท่านผู้ฟังนะครับ ถ้าอยากทราบเรื่องราวดีๆก็เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า แล้วก็พิมพ์คำว่าจิปาถะ ท่านก็จะได้รับฟังเรื่องราวดีๆจากผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ